คลิปนี้พูดถึงตัวละครฮาร์ดล็อกเกอร์และผีนางรำหรือฮาร์ดกับราตรีในเนื้อเรื่องเกม Home Sweet Home ว่าทั้งสองตัวละครนี้จะได้รักกันหรือจะได้คู่กันไหม เพราะว่าทั้งสองมีอะไรที่คล้ายกันมาก ทั้งเรื่องราวในชีวิตและเหตุการณ์ต่างๆ หรือนิสัยลักษณะคำพูดทำให้เป็นตัวละครที่นำมาคู่กันแล้ว สามารถเข้ากันได้และเหมาะสมที่สุด และเพราะสาเหตุอะไรที่ทำให้ทั้งสองตัวละครเข้ากัน จะมีอะไรที่ฆาตกรตัดมือกับผีนางรำสามารถเป็นตัวละครที่คู่กันได้ ต้องเจาะลึกถึงรายละเอียดข้อมูลทั้งสอง ความเข้ากันของตัวละครฮาร์ดล็อกเกอร์กับผีนางรำนั้นอยู่ที่ความเหมือนกันในหลายอย่างหลายด้าน ซึ่งเหมือนกันจนน่าตกใจอยู่ไม่น้อย และยังมีเนื้อเรื่องเบาะแสที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ ความเหมือนของทั้งสองตัวละครนั้นเรียกได้ว่าเหมือนกันตั้งแต่เด็ก แต่อาจจะไม่เหมือนกันแบบเป๊ะๆไปซะทุกอย่าง บางอย่างก็อาจจะเป็นความเหมือนที่ตรงกันข้าม แต่ต้องบอกเลยถ้าหากได้เป็นคู่กันจริงๆ คงเป็นคู่ที่เหมาะสมที่สุดในเนื้อเรื่องเกม Home Sweet Home เลย ถ้าหากไปเทียบกับคู่ของพระเอกนางเอกอย่างติมและเจน คู่ของ Heartlocker กับราตรีจะมีเรื่องราวความผูกพันมากกว่า ขนาดยังไม่มีเนื้อเรื่องจริงๆออกมา ยังมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก แต่เนื้อหาเพิ่มเติมตรงนี้ ขอไว้พูดในส่วนของท้ายคลิป มาพูดเกี่ยวกับความเหมือนของทั้งสองตัวละครว่ามีอะไรบ้าง ฮาร์ดกับราตรีสิ่งที่เหมือนกันตั้งแต่เกิดหรือตั้งแต่เด็กๆนั้น เป็นในเรื่องของพรสวรรค์ โดยจะเก่งในด้านนั้นเป็นพิเศษ ฮาร์ดมีพรสวรรค์ในด้านการเล่นเกมที่โดดเด่น มีแววจนถูกชักชวน ให้เข้ามาเป็นนักกีฬาอีสปอร์ต แถมยังได้แชมป์ต่อเนื่องกัน ถูกยอมรับจากคนรอบๆตัว ที่ดูฮาร์ดล็อกเกอร์นั้นเล่นเกม ราตรีมีพรสวรรค์ด้านการไร่รำตั้งแต่เกิด ถูกยอมรับจากคนรอบๆตัวของเธอ ไม่ว่าจะเป็นพ่อครูแม่ครูย่าหรือคนอื่นๆ ว่ารำสวยรำเก่งเป็นพิเศษ ในเรื่องของหน้าตาก็เหมือนฮาร์ดกับราตรีถูกยอมรับในเรื่องของหน้าตาจากคนรอบๆตัวเหมือนกันฮาร์ดล็อกเกอร์เกิดมาพร้อมกับหน้าตาที่ดีตั้งแต่เด็ก ถูกยอมรับจากแฟนๆหรือเพื่อนของเขาว่ามีหน้าตาที่หล่อมากๆจนถูกคนอื่นอิจฉา ราตรีเกิดมาพร้อมกับหน้าตาที่ดีตั้งแต่เด็กเหมือนกัน ถูกยอมรับจากคนรอบๆตัว มีหนุ่มมาหลงรักตามจีบอยู่ไม่น้อย ขนาดมาเป็นผีแล้วความสวยแทบไม่ลดลงเลย และทั้งสองคงมีหน้าตาที่หล่อและสวยที่สุดแล้วในฝั่งของตัวละครไล่ล่า ฮาร์ดล็อกเกอร์กับราตรียังมีคำพูดหรือประโยคที่เหมือนกัน ราตรีในเกมจะได้ยินเธอพูดว่าต้องเป็นนางเอกต้องเป็นที่หนึ่งใครหน้าไหนมาขวางมันต้องตาย
กูต้องเป็นนางเอก กูต้องเป็นที่หนึ่ง ใครหน้าไหนมาขวางกู มันต้องตาย
ส่วนฮาร์ดได้เคยมีการพูดไว้ในเบาะแสฆาตกรตัดมือที่ทางทีมงานได้ปล่อยออกมาว่าต้องเป็นพระเอกต้องเป็นที่หนึ่งใครหน้าไหนมาขวางมันต้องตาย เป็นประโยคคำพูดที่เหมือนกันเลย ต่างแค่คำว่าพระเอกนางเอก และอีกประโยคคำพูดหนึ่งที่เหมือนกัน ราตรีพูดว่ามายุ่งเรื่องของราตรีทำไม อยากตายมากใช่ไหม
มาเสือกเรื่องของกูทำไม อยากตายมากใช่ไหม
ฮาร์ดล็อกเกอร์พูดว่าใครมายุ่งเรื่องของฮาร์ดมันต้องตาย คำพูดคล้ายๆกันแต่ความหมายแทบจะเหมือนกันเลยแล้วมันเป็นความบังเอิญหรือไม่ที่ผู้พัฒนาใส่คำพูดให้เหมือนกันหรือแค่นำคำของราตรีมาใส่เท่านั้นมองว่าถ้ามันบังเอิญทำไมถึงใช้คำที่เหมือนราตรีถึงสองครั้งและในแต่ละครั้งก็เป็นคำพูดในเนื้อเรื่องจริงๆและอีกอย่างทำไมต้องเป็นตัวละครราตรีทำไมไม่เป็นตัวละครอื่นประกอบกับที่ตัวละครทั้งสองมีเหมือนกันหลายสิ่งหลายอย่างนอกจากนี้อีกคือ ฮาร์ดล็อกเกอร์กับราตรีมีพี่น้องเหมือนกันหนึ่งคนพี่น้องของทั้งสองยังแขนขาดเหมือนกันแขนของพี่น้องทั้งสองยังมีกำไลข้อมือใส่ไว้เหมือนกันและข้างเดียวกันอีกด้วย เรียกได้ว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจไม่น้อย ฮาร์ดจะมีน้องสาวราตรีจะมีพี่สาวและพี่น้องทั้งสองต้องมาตายก่อนตัวเอง ในเรื่องของนิสัยก็เหมือนฮาร์ดล็อกเกอร์และราตรีจะมีนิสัยขี้เล่นชอบพูดหยอกล้อกับเหยื่อของตัวเองซึ่งทั้งสองก็น่าจะเป็นตัวละครในฝั่งไล่ล่าที่พูดชัดเหมือนคนปกติมากที่สุดแล้ว
ฉันเห็นนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า ออกมาเล่นกันไหม
อืม อยู่ไหนกันนะ อย่าให้เจอนะ อย่าให้ต้องตามไปถึงบ้าน คิดว่าตรงนั้นมันเนียนล่ะ
ทั้งสองชอบหัวเราะให้ได้ยินเสมอและน่าจะมีเพียงแค่ตัวละครฮาร์ดล็อกเกอร์กับราตรีที่ชอบหัวเราะเหมือนกันอีกด้วย ต่อมาคือการกระทำที่เหมือนกันสังเกตได้ว่าราตรีเธอจะเอามือจ้วงแทงเข้าไปที่ท้องของติม และฮาร์ดล็อกเกอร์ก็ทำเหมือนกันเลยโดยฮาร์ดจะเอามือจ้วงแทงเข้าไปที่ท้องของเจน มือที่ทั้งสองใช้นั้นยังเป็นข้างเดียวกันและบังเอิญเป็นติมกับเจนที่เป็นคู่สามีภรรยากันอีกเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าตกใจเป็นอย่างมากว่าฮาร์ดล็อกเกอร์กับราตรีมีอะไรที่เหมือนกันขนาดนี้ ความเหมือนกันนี้เป็นฮาร์ดเองหรือเปล่าที่กลับชาติมาเกิดดูแล้วไม่ใช่อย่างแน่นอนเพราะราตรียังไม่ไปเกิดราตรียังรำแก้บนอยู่ เปรียบเทียบคู่กันว่าฮาร์ดล็อกเกอร์กับราตรีหากได้เป็นคู่กันจริงๆทำไมถึงเป็นคู่ที่เหมาะสมมากที่สุด ยกตัวอย่างคู่ของติมกับเจนติมและเจนในเนื้อเรื่องสังเกตได้ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาทั่วไปมาพัวพันกับเรื่องเหนือสิ่งธรรมชาติความแน่นแฟ้งนั้นจึงมีน้อยกว่าคู่ของฮาร์ดล็อกเกอร์กับราตรีเพราะว่าเนื้อเรื่องฮาร์ดกับราตรีมีการปูให้ลึกซึ้งมากกว่าเพราะทั้งสองมีสิ่งที่เหมือนกันมาตั้งแต่เด็กขนาดยังไม่มีเนื้อเรื่องจริงออกมายังทำให้รู้สึกผูกพันในระดับหนึ่งแล้ว ด้วยความที่ตัวละครทั้งสองมีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันขนาดนี้จะทำให้ฮาร์ดกับราตรีดึงดูดเข้าหากันและอนาคตเนื้อเรื่องของทั้งสองอาจมาบรรจบกันเพราะว่าฮาร์ดล็อกเกอร์หรือตัวละครฮาร์ดตอนนี้เป็นฝ่ายร้ายและตอนนี้อยู่ในโลกนิวรณ์ก็มีโอกาสไปเจอกับราตรี ฮาร์ดกับราตรีจะได้คู่กันแบบไหนแบบรักกันจริงๆหรือแค่ชอบถูกใจกันก็มีความเป็นไปได้หลายแบบแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆความสัมพันธ์คงเกิดจากที่ทั้งสองเข้ากันได้ดีและรู้ใจจากที่มีหลายสิ่งเหมือนกันทั้งประสบการณ์ชีวิตที่ได้เจอและทำสิ่งต่างๆคล้ายกัน ฮาร์ดนั้นก็ไม่ใช่คนหรือมนุษย์ธรรมดาแล้วเป็นผีแล้วก็ไม่เชิงเรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงกับผีพอมีความสามารถพิเศษเหนือธรรมชาติจึงมีความเป็นไปได้ที่ตัวละครทั้งสองจะได้มีช่วงเวลามาอยู่ด้วยกันและเป็นตัวละครที่คู่กันแล้วเหมาะสมที่สุด เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ